ข่าวดีสำหรับผู้ที่มีหนี้รถยนต์ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดลงทะเบียนไกล่เกลี่ยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ออนไลน์ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ อีกนะครับ ก่อนอื่นนั้นขอขอบคุณที่มาจากนางสาวรัชดา รองโฆษกรัฐบาล ผ่อนรถไม่ไหวรถถูกยึด ธนาคารแห่งประเทศไทยมีทางออก เปิดลงทะเบียนมหกรรมไกล่เกลี่ยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ออนไลน์ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดลงทะเบียนมหกรรมไกล่เกลี่ยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ออนไลน์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 กรกฎาคม 64 ช่วยลดภาระของลูกหนี้จากโควิด 2019 โดยครอบคลุมกลุ่มลูกหนี้เช่าซื้อบุคคลธรรมดาและกลุ่มดังต่อไปนี้สำหรับกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ยังไม่เป็นหนี้เสีย NPL แต่รถยังไม่ถูกยึด และกลุ่มที่ 2 กลุ่มลูกหนี้ที่ถูกยึดรถไปแล้วครับ แต่ยังไม่ถูกขายทอดตลาด และกลุ่มที่ 3 กลุ่มลูกหนี้ที่ถูกรถขายทอดตลาดไปแล้ว แต่ยังมีหนี้เช่าซื้อส่วนขาดเกินครับ ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรม สำนักงานศาลยุติธรรม สคบ ธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน สคง และสถาบันการเงินที่เข้าร่วม หากท่านใดไม่ถนัดกรอกข้อมูลทางออนไลน์ หรือว่าสามารถสอบถามเพิ่มเติมติดต่อศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน สคง โทรศัพท์ 1213 วันจันทร์ถึงศุกร์ในวันและเวลาราชการนะครับ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ครับ และสุดท้ายนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ อีกนะครับ